เรามาดูโครงสร้างข้างในที่รู้จักกันคร่าวๆก่อนดีกว่าค่ะ คือพีระมิดนี้ทางเข้ามันซับซ้อนนะคะ ทางเข้าเดิมจริงๆเนี่ยอยู่สูง ตอนนี้ก็ปิดไปแล้ว ที่เราใช้กันปัจจุบันนี้เรียกว่าทางเข้าของโจร เขาว่ากันว่าพวกกาลิบอัลมามูนขุดไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 9 โน่น
ครับผม จากนั้นก็จะมีทางเดินที่มันลาดลงไปนะครับ แคบๆหน่อยนำไปสู่ห้องใต้ดินที่เหมือนจะสร้างไม่เสร็จ อันนี้คาดว่าอาจจะเป็นแผนเดิม แต่ว่ายกเลิกไป
อืม
แล้วก็จะมีทางเดินที่ชันขึ้นมาอีกทาง อันนี้แคบเหมือนกัน แต่เป็นทางแยกสำคัญเลยที่จะพาไปส่วนหลักๆ ข้างใน
ค่ะ
แบบว่าวิญญาณของฟาโรห์มากกว่า ห้องนี้จะมีช่องเล็กๆสองช่อง ที่ยังเป็นปริศนาอยู่เลยว่ามีไว้ทำไม
อือฮึ
อาจจะเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวความเชื่อ หรืออะไรทำนองนั้นครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วถ้าเราเดินตามทางที่มันชันๆ สูงขึ้นไปอีก ก็จะเจอส่วนที่ โอ้โห อลังการมากคือ โถงแกรนด์แกลเลอรี่ทั้งสูง ทั้งยาวแล้วเพดานเขาทำเป็นแบบ corbel vault corbel vault